บ้านร้าง ปอบดุ อากาศที่ร้อนระอุ เพราะฝนทิ้งช่วงไปเกือบ3 เดือนทำให้ต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นอาหารของวัวควายเหี่ยวเฉากรอบแดง จนพวกมันพากันเมินหน้าหนีไม่อยากกิน ดังนั้นชาวบ้านที่มีวัวมีควายอยู่ในครอบครอง จึงต้องต้อนพวกมันไปหากินในแหล่งราบลุ่มใกล้น้ำ และตาเสริมก็คือหนึ่งในนั้น แกต้อนควายที่เลี้ยงไว้ใช้งาน3 ตัว ออกมาหากินหญ้าอย่างเคย แต่ดูเหมือนวันนี้แกจะมาช้ากว่าคนอื่นๆ เพราะตามแหล่งที่หมายตาไว้ก่อนหน้านี้ 2-3 ที่ ถูกจับจองจากเพื่อนบ้านไปหมดแล้ว ส่วนไอ้เรื่องจะพาพวกมันไปรวมกลุ่ม กินหญ้าใกล้ๆตัวอื่น ก็ไม่ต้องคิด เพราะมันจะไล่ขวิดกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ถ้าหากเป็นเพศเดียวกัน และด้วยเหตุนี้ตาเสริมจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนทิศทาง พาควายไปกินหญ้าใกล้ๆบ้านร้าง ที่ห่างออกไปไม่ไกลนัก เพราะมันคือแหล่งสุดท้ายที่ต้นหญ้าและเหล่าวัชพืชนานาชนิด ผลิดอกออกใบเขียวขจี แม้ฝนจะไม่ตกนานนับเดือน ด้วยเพราะได้ความชุ่มชื้นจากบ่อดิน ที่มีตาน้ำไหลทะลัก ซึมกระจายตลอดทั้งปี ประกอบกับมีตำนานเล่าต่อๆกันมาอย่างน่ากลัว ว่าสมาชิกในบ้าน ถูกปอบกัดกิน ทยอยล้มตายทีละคน ทีละคน จนกระทั่งหมดบ้าน ภายในเวลาไม่ถึงปี แต่เรื่องเล่าขานก็จบลงแบบห้วนๆ ไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริง ว่าภูตผีถูกทำลายล้างไปแล้ว หรือยังคงมีอยู่ ดังนั้นมันจึงทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัว จนหัวหด และไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาใกล้ แม้แต่ในเวลากลางวันแสกๆ แต่ที่ตาเสริมกล้าเอาควายเข้ามาและเล็มหญ้าตอนนี้ ไม่ใช่ไม่กลัว เพียงแต่แกเห็นกลุ่มควายที่เพื่อนบ้านเอามาเลี้ยงกำลังก้มกินหญ้ากระจัดกระจายอยู่ไม่ไกลนัก จึงทำให้พออุ่นใจ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุฉุกละหุกขึ้นมาจริงๆ ตะโกนร้องเรียก ขอความช่วยเหลือดังหน่อยก็น่าจะได้ยิน และเมื่อตาเสริมเห็นว่าไม่มีอะไรน่าหวาดวิตก แกก็หยิบไม้หลักปลายแหลมที่เตรียมมา ไปตอกตีผูกเชือกล่ามควายไว้ รอบๆบ่อดิน โดยทิ้งระยะห่างกันพอควร สายลมอ้อยอิ่ง ในเวลาบ่ายแก่ๆ พัดพาความเย็นฉ่ำมาปะทะผิวกาย ทำให้ตาเสริมที่นั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นสะเดาใหญ่ ห่างจากฝูงควายไม่ไกลนัก ถึงกับอ้าปากหาวแล้วหาวอีก จนแกอดรนทนไม่ไหว เอนตัวนั่งพิงคันนา หวังพักสายตาสักครู่ แต่ด้วยเพราะความอยู่ง่ายนอนง่าย ประกอบกับบรรยากาศเงียบสงบและเย็นสบายของบ้านไร่ชายทุ่ง ทำให้ตาเสริมเผลอหลับไปอย่างง่ายดาย จนเวลาคล้อยผ่านเนิ่นนาน เข้าสู่เย็นย่ำโพล้เพล้ แกจึงได้ลืมตาตื่นขึ้นมา ด้วยอาการงัวเงีย และทันทีที่เห็นว่าดวงตะวันกำลังจะลับทิวไม้อยู่ล้อมล่อ ตาเสริมก็รีบตะลีตะเหลือก ลุกพรวด เหลียวซ้ายแลขวา มองหาเพื่อนบ้านอย่างลนลาน ตายแล้ววะ ไม่มีใครอยู่แล้ว นี่พระอาทิตย์ กลับขึ้นมาส่องแสงก่อน อย่าพึ่งลาลับดับไป โอ้ยเนาะ นี่ถ้าไม่กลัวเจ็บแล้วก็ จะเคกะโหลกตัวเองสักทีสองทีเถอะ หลับได้หลับดี เออ กูเนาะกู ตาเสริมบ่นพึมพำอย่างนึกโมโหตัวเอง แล้วรีบจำพวดพวดไปถอนหลักที่ผูกเชือกล่ามควายไว้อย่างร้อนรน เร่งรีบ โดยไม่ทันสังเกตว่าแกกำลังถอนหลักผิดอัน มารู้ตัวอีกที ก็ต่อเมื่อหลักอันใหญ่ถูกถอนดึงขึ้นมาแล้ว โอ้ย ยิ่งรีบๆอยู่ ยังมาถอนผิดถอนถูกอีก ตาเสริมบ่นอุบอิบ แล้วโยนหลักปลายแหลมทิ้งอย่างไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะสิ่งที่แกจดจ่อคือ ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ทว่าขณะที่ตาเสริม ฉุดรั้งดึงเชือกจูงควาย หวังให้พวกมันก้าวเดินเร็วขึ้นอยู่นั้น ฉับพลัน แกก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อจู่ๆสายลมเย็นเยือกอย่างประหลาด พัดวูบมาปะทะทางด้านหลัง จนรู้สึกหนาวสะท้าน ขนหัวลุกชูชัน ส่วนควายหนุ่มทั้งสามตัว ก็วิ่งกระโดดไปคนละทิศคนละทาง เหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง จนตาเสริมต้องรีบเกร็งข้อมือ กระตุกเชือกอย่างแรง เพื่อให้พวกมันหยุดวิ่งจากอาการตื่นกลัว แต่ดูเหมือนมันไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะเหล่าควายวัยฉกรรจ์ยังคงก้าวเดินนำหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นมันก็คือความต้องการของตาเสริมอยู่แล้ว ดังนั้นแกจึงเร่งรีบวิ่งตามพวกมันไป โดยไม่คิดดึงรั้งให้พวกมันชะลอการก้าวเดิน เอาตาเสริม ทำไมเอาควายกลับบ้านช้าจัง นี่มันมืดค่ำแล้วเห็นไหม อย่าบอกนะ ว่าแกแอบแวะไปนั่งกินเหล้ากับสัปเหร่อย้อยมาน่ะ ยายแม้น เมียคู่ทุกข์คู่ยากของตาเสริม ที่อยู่กันแค่สองคน เพราะไม่มีลูกเต้าสืบสกุล ตะโกนถามเสียงเขียวมาจากบนเรือนยกสูง กินลงกินเหล้าอะไรไม่มีหรอก ข้าเผลอหลับนานไปหน่อยเท่านั้นแหละ ว่าแต่แกเตรียมกับข้าวกับปลาไว้พร้อมหรือยัง ข้าว่าอาบน้ำเสร็จก็จะมากินเลย แล้วจะได้นอน รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบาย ตาเสริมตอบเมีย ขณะเร่งมือสุมไฟไล่ยุงให้ควาย จนกระทั่งควันสีขาวลอยพุ่งกระจายฟุ้ง แกจึงเดินลับหายไปทางหลังบ้าน เพื่ออาบน้ำชำระล้างร่างกาย แล้วรีบกลับมานั่งกินข้าวได้เพียง 2-3 คำ ก็ลุกขึ้นเข้าห้องนอน โดยไม่พูดไม่จาสักคำ ซึ่งยายแม้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะคิดว่าตาเสริมคงไม่สบายจริงๆ และเมื่อแสงทองของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้า กำนันอาบผู้นำหมู่บ้านวัยกลางคน ก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อมีเสียงตะโกนโหวกเวกโวยวาย เรียกแกดังสนั่นลั่นทุ่ง กำนัน กำนันช่วยข้าที หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว เอายายแม้น ใครเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น กำนันเอ่ยถามยายแม้นเร็วจี เมื่อเห็นแกยืนหอบตัวโยน หน้าตาขาวซีด อยู่หน้าบ้าน บอกให้รู้ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ควายข้านะสิ ตายหมดเลย ยายแม้นตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เฮ้ย มันตายได้ยังไง ไหนพาข้าไปดูสิ กำนันเอ่ยขึ้นอย่างขัดใจ เมื่อเห็นว่ายายแม้นถามคำก็ตอบคำ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ กว่าจะรู้รายละเอียด คงใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่แล้วกำนันอาบก็ถึงกับตกตะลึงอ้าปากค้าง เมื่อยายแม้นพามายืนอยู่ข้างรั้วกั้นคอกควาย ที่ด้านในมีเศษเนื้อหนังถูกดึงทึง จนหลุดขาดกระจุยเละเทะ เลือดสีดำคล้ำ จับตัวเป็นก้อนเล็กๆ สาดกระจายเกลื่อนกลาดอยู่ตามพื้นดินที่แห้งกรัง ส่วนลำตัวของควายเคราะห์ร้ายทั้งหมด เหลือเพียงเศษเนื้อที่ติดอยู่ตามซอกหลืบของร่องกระดูกเท่านั้น เฮ้ย นี่มันโดนตัวอะไรแท้ถึงวะเนี่ย ทำไมถึงได้กัดกินไม่เหลือหลออย่างนี้ ทำเหมือนหิวโหยไม่ได้กินอะไรมานานนับปีอย่างนั้นแหละ กำนันอาบเผลออุทานออกมาเสียงดัง เมื่อเห็นภาพที่น่าสยดสยอง อย่างที่แกไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน ว่าแต่ตาเสริมไปไหนซะล่ะ กำนันหันมาถามยายแม้น เมื่อนึกขึ้นมาได้ ว่าตั้งแต่มาถึงยังไม่เห็นแกเลย ตาเสริมแกไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตอนนี้ก็นอนคลุมโปงอยู่บนเรือนนั่นแหละจ้ะ อ้าว แกเป็นอะไรล่ะ เมื่อวานข้ายังเห็นแกเอาควายไปเลี้ยงตรงบ้านร้างอยู่เลย ทิดส่ง เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่ใกล้ๆเอ่ยถามอย่างสงสัย เฮ้อ ตาเสริมแกเอาควายไปเลี้ยงตรงบ้านผีปอบอ่ะนะ ใช่ ก็เมื่อวานมีคนจากหมู่บ้านอื่น เอาควายเข้ามาเลี้ยง ตรงแหล่งชุ่มชื้น เลยทำให้ตาเสริมที่ออกไปช้า ต้องพาควายไปกินตรงบ้านผีปอบ ว่าแต่แกกล้าเนอะ เป็นข้านะ จูงควายกลับบ้านแล้ว หาฟางแห้งๆมาพรมน้ำให้มันกินก็ได้ ไม่กล้าไปใกล้หรอก โคตรน่ากลัว แล้วนี่ตาเสริมกลับบ้านกี่โมงล่ะ เพราะตอนที่ข้าต้อนควายกลับบ้านน่ะ ยังเห็นควายของแกยืนและเล็มหญ้าอยู่เลย โอ้ย มืดค่ำ ตะวันตกดินแล้ว กลับมาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก บอกแต่ว่าไม่ค่อยสบาย กินข้าวแค่ 2-3 คำก็เข้านอนเลย แล้วจนป่านนี้ก็ยังไม่ลุกขึ้นมา ไอ้ตอนที่ข้าไปปลุก บอกว่าควายตาย แกก็ได้แต่คลางฮือฮือ ไม่รู้ว่าคลางรับรู้ที่ข้าบอก หรือคลางเพราะพิษไข้ แต่เรื่องป่วยของตาเสริมไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวไปขอปัญญาจากพ่อเฒ่าทองได้ เพราะเรื่องรักษาคนต้องไว้ใจแก ว่าแต่เรื่องที่ควายตายอย่างน่าสยดสยองนี่แหละจะเอาไงดีล่ะกำนัน ยายแม้นตอบ แล้วหันมาถามความคิดเห็นของผู้นำหมู่บ้านในประโยคสุดท้าย ข้าก็ไม่มีความรู้ซะด้วย เพราะตั้งแต่รับหน้าที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน ต่อจากพ่อมาก็หลายปี ยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้สักที งั้นเอางี้แล้วกัน ยายแม้นก็ไปหาพ่อเฒ่าทอง ขออยู่ขอยามาให้ตาเสริมกิน ส่วนซากควายนี่ เดี๋ยวขอแรงเพื่อนบ้าน ช่วยกันขนเอาไปขุดหลุมฝัง ตรงแนวป่าโน่นเลยละกัน ส่วนข้าจะไปปรึกษาสัปเหร่อย้อย เพื่อขอคำแนะนำก่อน บางทีหมอผีแหยมพ่อของแกอาจจะสั่งสอนหรือถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ต่างๆให้แกมาบ้าง แต่ถ้าโชคร้าย สัปเหร่อย้อยช่วยไม่ได้จริงๆ เราค่อยหาหนทางใหม่ โอ้ย แกจะช่วยได้เลยเมาแอเมาแอนทั้งวัน ถ้าหมอผีแหยมสั่งสอน หรือบอกกล่าวไว้จริงๆ สัปเหร่อย้อยก็คงลืมไปนานแล้ว สมองของแกตอนนี้น่าจะมีแต่ฤทธิ์แอลกอฮอล์นั่นแหละ ทิดส่ง เอ่ยออกมา เพราะรู้นิสัยของสัปเหร่อขี้เมาได้ดี เอาน่ะ ลองดูก่อน มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนี่ แค่เสียเวลานิดหน่อยเท่านั้น ถ้าไม่ได้เรื่องจริงๆ ข้าจะรีบกลับมาหาหนทางใหม่ กำนันอาพูดจบก็ไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าไปบ้านสัปเหร่อย้อย ที่ปลูกสร้างอยู่ท้ายวัดทันที แต่ขณะที่กำนันกำลังก้าวเดินผ่านกุฏิหลังเก่าของเจ้าอาวาส ก็ได้ยินเสียงอ้อแอของสัปเหร่อขี้เมา พูดจาต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าอาวาสพอดี ดังนั้นกำนันอาบจึงเดินแวะขึ้นไปบนกุฏิอย่างคุ้นเคย อ้าว โยมกำนัน จะไปไหนล่ะ มามา ขึ้นมานั่งก่อน พระอาจารย์เอ่ยเรียกทันทีที่เห็นกำนันเดินขึ้นบันไดมา ก็ว่าจะไปหาสัปเหร่อย้อยที่บ้านนะครับ แต่พอดีได้ยินเสียงแกซะก่อน เลยคิดว่ามาคุยตรงนี้ดีกว่า จะได้ถือโอกาสปรึกษาหลวงพ่อด้วย กำนันจะคุยธุระกับสัปเหร่อย้อยเหรอ เฮ้อ แค่ถามชื่อ แล้วให้แกตอบให้ถูกซะก่อนเถอะ เอาละเอาละ ว่าแต่กำนันมีเรื่องอะไรล่ะ ดูหน้าตาหนักใจ เจ้าอาวาสหันมาถามด้วยท่าทางจริงจัง แล้วจ้องมองหน้า ตั้งใจฟัง ซึ่งกำนันก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระชราฟังอย่างละเอียด รวมถึงเรื่องที่ตาเสริม พาควายไปกินหญ้าที่บ้านร้าง ตำนานปอบผีดุด้วย แย่แล้ว นี่อย่าบอกนะ ว่าตาเสริมเผลอไปถอนหลักสะกดวิญญาณออกน่ะ ตายละทีนี้ จะทำไงกันดี จากหนังสือที่หลวงพ่อองค์ก่อนเขียนบันทึกไว้ ไอ้ปอบตนนี้มันร้ายกาจไม่เบาเลยทีเดียว เพราะกว่าท่านอาจารย์จะสยบมันได้ เล่นเอาเกือบแย่ไปเหมือนกัน เฮ้อ ข้าไม่อยากรู้ ว่าท่านพระอาจารย์องค์ก่อนเป็นคนปราบไอ้ปอบร้าย แถมยังถี่ถ้วนรอบคอบ เขียนหนังสือบอกประวัติความเป็นมาไว้อีกด้วย อาตมาก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็ไม่แน่ใจ ว่าเป็นความบังเอิญ หรือหลวงพ่อองค์เก่าโดนจิตโดนใจ ให้เข้าไปทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดฝุ่นห้องท่าน เลยเจอสมุดเล่มเก่าแก่ ที่เขียนด้วยดินสอสีเข้ม และยังคงคมชัด ไม่ได้จางลงตามกาลเวลาเหมือนหนังสือเล่มอื่นๆ และพออาตมาอ่านจนจบ ถึงได้รู้ว่า มันคือตำนานบ้านร้าง แต่ที่อาตมาไม่พูดบอกใคร เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น แล้วในหนังสือเล่มนั้นบอกวิธีกำจัดปอบ หรือบทคาถาสยบวิญญาณร้ายไว้บ้างไหมล่ะอาจารย์ มันก็มีนะ แต่อาตมาไม่ใช่พระที่ฝักใฝ่เรื่องเวทมนต์คาถา จึงไม่แน่ใจ ว่าถ้าอยู่ในเวลาคับขัน หรือถูกวิญญาณร้ายจู่โจม อาตมาจะสามารถรับมือพวกสัมภเวสีเถื่อนได้ไหม ก็ทำพิธีสะกดมันซะตอนกลางวันเลยสิ รอทำไม เอาตอนที่มันจิตอ่อนๆ แล้วก็เผลอนี่แหละ สัปเหร่อย้อย เอ่ยโพล่งออกมาเสียงดังฟังชัด ทำให้ทั้งพระอาจารย์และกำนันอาบถึงกับหันขวับไปมองอย่างแปลกใจ เพราะคิดว่าแกเมาไม้ไม่รู้เรื่อง หายเมาแล้วเหรอสัปเหร่อ หลวงพ่อเอ่ยถาม ไม่เมาแล้วหลวงพ่อ จะเมาอะไรเยอะแยะ ว่าแต่ เราต้องรีบหาหลักอาคม แล้วจัดการตอกตรึง เพื่อดึงวิญญาณร้ายที่แฝงร่างตาเสริมออกมาให้เร็วที่สุด เพราะถ้าขืนชักช้า ตาเสริมกับยายแม้น อาจต้องกลายเป็นอาหารของมันในมื้อต่อไป ซึ่งนั่นมันคงไม่พ้นคืนนี้แน่ และเมื่อไม่มีใครโต้แย้งหรือเสนอความคิดอื่นหนึ่งพระกับสองฆราวาสจึงพากันเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านร้างปอบดุอย่างเร่งรีบทันที และไม่นานนัก ทั้งหมดก็มาก้มๆเงยๆแหวกกลุ่มดงหญ้าและเหล่าวัชพืชที่ขึ้นสูงๆต่ำๆเป็นบริเวณกว้าง เพื่อหาหลักอาคมตามที่ตำราเขียนบอกอย่างขมักเขม้นอยู่พักใหญ่ แต่ก็ยังหาหลักสะกดวิญญาณไม่เจอสักที และเหมือนหลวงพ่อจะคิดอะไรขึ้นมาได้ ท่านจึงนั่งลงกลางดงหญ้า แล้ววางสมุดเล่มเก่าๆไว้ตรงหน้า พร้อมกับพนมมือและหลับตานิ่ง เหมือนกำลังนั่งสมาธิยังไงอย่างนั้น ซึ่งทั้งสัปเหร่อและกำนันก็นั่งรออย่างสงบนิ่งด้วยใจจดจ่อ แต่ทว่าเวลาผ่านไปไม่ถึง5 นาที ความประหลาดมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆก็เกิดสายลมพัดหมุนวน จนต้นหญ้ากลุ่มก้อนเล็กๆใกล้บ่อน้ำสะบัดไหวรุนแรง และโดยไม่ต้องให้อาจารย์บอกเตือน สัปเหร่อย้อยกระโดดเข้าหากลุ่มต้นหญ้าที่ยังไหวเอนทันที ในขณะที่กำนันยังนั่งนิ่งตื่นตะลึงกับความมหัศจรรย์ตรงหน้า ด้วยเพราะไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแบบนี้มาก่อน และเพียงแค่อึดใจเดียว สัปเหร่อย้อยที่พักความมึนเมาไว้ชั่วคราว ก็หยิบคว้าท่อนไม้ปลายแหลมขนาดเหมาะมือ ที่มีอักขระเลขยันต์ยึกยืออยู่เต็มพื้นที่ออกมาจากพงหญ้า แล้วนำมาวางไว้ตรงหน้าพระอาจารย์ที่กำลังเปิดตำราของหลวงพ่อองค์เก่า แล้วทำปากขมุบขมิบอ่านตาม แต่ทว่ายังไม่ทันที่พิธีกรรมตามตำราจะเริ่ม สิ่งที่ไม่คาดคิดก็อุบัติขึ้นอีกครั้ง เมื่อจู่ๆท้องฟ้าที่แจ่มใสร้อนฉ่าก่อนหน้านี้ กลับมีเมฆฝนก่อตัวหนาทึบ บดบังดวงอาทิตย์ใกล้เที่ยง จนบรรยากาศมืดมัวสลัวลงเรื่อยๆ จนเสมือนเป็นเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำก็ไม่ปาน โห นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะเนี่ย ไอ้ปอบตนนี้มันดุร้ายเอาการจริงๆ ช้าไม่ได้แล้วหลวงพ่อ สัปเหร่อย้อยกระซิบบอกอาจารย์ที่ดูเหมือนท่านจะท่องสวดคาถาในตำราเสร็จพอดี แต่ทว่า ในขณะที่หลวงพ่อเอื้อมมือไปหยิบหลักอาคมอย่างเร่งรีบ หวังตีตอกด้วยค้อนที่เตรียมมาให้จมลึกลงดิน แต่ในฉับพลัน พายุที่ก่อตัวรุนแรงอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ก็พัดถาโถมโหมกระพือเข้าใส่ร่างที่ผอมบางแก่ชราของพระอาจารย์จนโอนเอ็นจีวรปลิวว่อน กำนัน จับประคองอาจารย์ไว้เร็ว สัปเหร่อย้อยตะโกนบอกกำนันอย่างลนลานแล้วเอื้อมมือไปคว้าค้อนในมือหลวงพ่อพร้อมกับหยิบหลักอาคมตั้งตรง โดยทิ่มปลายแหลมลงดินแล้วประเคนค้อนตอกใส่หลักเวทมนต์ไม่ยั้ง และทันทีที่ท่อนไม้อาคมพุ่งทะลวงลงดินจนจมลึก เสียงร้องโหยหวนก็ดังสะท้านทุ่งขึ้นในฉับพลัน โดยหาทิศทางไม่เจอ และเมฆฝนที่หนาทึบ ก็ค่อยๆจางหายไป ปล่อยให้ดวงอาทิตย์แผ่แสงเจิดจ้าขึ้นมาอีกครั้ง เฮ้อ จบเรื่องสักที กำนันเอ่ยขึ้นอย่างดีใจ ยังหรอกกำนัน ข้าคิดว่า ควรจะกำจัดมันให้สิ้นซากไปเลย ไม่อย่างนั้นอนาคตข้างหน้าหากลูกหลานเรา เผลอมาถอนหลักอาคมออกอีก มันจะเดือดร้อนไม่เลิกลา แล้วถ้าโชคร้ายไม่มีใครมาอ่านตำราเล่มนี้หรือมันสูญหายผุพังไป จะแก้ไขลำบาก ถ้าสัปเหร่อรู้วิธีกำจัดมันก็จัดการได้เลย กำนันเอ่ยตอบอย่างเห็นด้วยเต็มที่ สัปเหร่อย้อย ลูกชายหมอผีจอมขมังเวทในตำนาน ที่วันๆเอาแต่กินเหล้าเมายา ลงนั่งข้างๆหลักอาคม ที่ฝังแน่นจนเห็นแต่หัวไม้รำไร หยิบมีดหมอที่เป็นมรดกตกทอด ในสภาพเก่าแก่สนิมเกาะ เพราะไม่เคยดูแลรักษามานานนับ10 ปี เอามาถือไว้ในมือที่พนมไหว้ พร้อมกับร่ายคาถาด้วยเสียงที่เดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา เดี๋ยวยานคาง เดี๋ยวก็กระชากกระชั้น บางทีฟังดูโหยหวนชวนขนลุก จนกำนันต้องกระเถิบเข้าไปนั่งติดชิดอาจารย์ หวังใช้ผ้าเหลืองเป็นที่พึ่ง และในขณะที่เสียงร่ายคาถา ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง สัปเหร่อย้อย ที่ตอนนี้ดูน่าเกรงขาม ก็ออกแรงกดมีดหมอลงตรงกลางหลักอาคมอย่างหนักหน่วง และทันใดนั้น ก็เกิดประกายไฟสว่างวาบ แล้วลุกติดเฉพาะหลักอาคมแดงฉานอย่างไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้กำนันอดประหลาดใจไม่ได้ก็คือ เปลวไฟที่ส่องแสงแดงโล่กลับไม่ส่งกระจายความร้อนออกมากระทบร่างของเขาเลย จบสิ้นเสียที ต่อแต่นี้ไอ้ปอบร้าย จะไม่มีวันได้ออกมาอาละวาด ไล่เข็นฆ่าใครได้อีกแล้ว อยู่ใต้ดินไปเถอะมึงน่ะ แหมไอ้นี่ ทำใครไม่ทำ มาทำตาเสริม เพื่อนกินเหล้าของกู เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปชวนแกหาของเมากระแทกลงท้อง ฉลองซะหน่อยแล้ว เอา ที่หายเมายังกับปลิดทิ้งเนี่ย เพราะโมโหที่ไอ้ปอบจะกินตับไตตาเสริมหรอกเหรอ กำนันหันไปมองหน้าสัปเหร่อย้อยแล้วเอ่ยถามอย่างรู้สึกขบขัน ทีนี้ไอ้ปอบร้าย มันก็ไม่สามารถกินตับไตใครแล้วล่ะ มีก็แต่เหล้านี่แหละ มันจะมากินตับเองสัปเหร่อย้อย หลวงพ่อพูดเตือนสติ ซึ่งอันที่จริงสัปเหร่อย้อยก็มีดีหลายอย่าง และในครั้งนี้แกก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถึงจะขี้เหล้าเมาไม้แต่เมื่อถึงคราวคับขัน แกก็สามารถช่วยชาวบ้านได้ ไม่เสียชื่อที่เกิดเป็นลูกหมอผีจอมขมังเวท และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ